สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะชวนทุกท่านไปดูหนังกันนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปเจอ trailer ภาพยนตร์ของหนังเรื่อง Guardian นะครับซึ่งเป็นแนวอ่าแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่นะครับดู trailer จบปุ๊บสัมผัสแรกเลยคือแบบอื้อหือโหดดิบเถื่อน ผมไปเห็น trailer ก่อนหน้านี้เนี่ยคือ trailer หนึ่งแล้วก็ไปเจออีก trailer หนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวหนังแม่งน่าดูขึ้นเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู trailer นี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ trailer หนังนี่เลยนะฮะ
ขนบของฮอลลีวูดฮีโร่
หลายๆคนอาจจะเคยเคยเห็นแล้วแหละ
จากภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟกับมิติใหม่ของจักรวาลฮีโร่ที่โคตรเดือดโคตรดุดันและโคตรเท่
นะฮะ โคตรเท่จริงๆ
เมื่อโลกต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่อันตรายกว่าครั้งไหนๆที่โลกเคยเผชิญ จากศัตรูตัวฉกาจและทรงพลัง อย่างจักรกลสังหารคูราทอฟ เมื่อสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต องค์กรลับ แพทริออตจึงรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่ ขึ้นเพื่อปกป้องแผ่นดินมาตุภูมิ และหยุดยั้งภัยร้ายครั้งนี้ให้ได้
I have two weeks to search all of the former Soviet Union for the superhumans that can stop a supervillain.
Exactly right.
What's the name of the mission?
Guardians.
ซูเปอร์ฮีโร่รวมพลัง เตรียมพร้อมเปิดตำนานจักรวาลการ์เดียน นำโดยอาซัส
นี่ตัวแรกนะครับ character ที่ผมดูจาก trailer เนี่ยก็จะมีสี่ตัวหลักๆนะฮะอ่าที่ผมเห็นตัวแรกเนี่ยอาซัส อาอาซัสนะ
หน้าหมีปืนกล
อาซัส
ที่มาพร้อมปืนกลกระบอกยักษ์เมื่อเขากลายร่างเป็นหมีเมื่อไหร่พละกำลังและความโหดจะทวีคูณเพิ่มขึ้นจากมนุษย์ทั่วไปกว่า
<laughs> พี่หมีปืนกล หมีทั้งตัว
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าไม่สุดไม่หยุดคลั่ง
เดี๋ยวนะคือผมเห็นฉากนี้แล้วเนี่ย แวบแรกที่ที่เห็นฉากนี้เนี่ยคือปกติแล้วหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เราอ่าเห็นกันเนี่ยคือปกติแล้ว คำว่าฮีโร่เนี่ยมันน่าจะแบบเป็นคนดีสักหน่อยหรือแบบว่าดูดีอ่ะแบบช่วยเหลือคนอะไรแบบเนี้ยพยายามให้คนตายน้อยที่สุดว่างั้นเถอะ เห็นฉากนี้ปุ๊บพี่แกเหวี่ยงพี่หมีเหวี่ยงปุ๊บยิง Gatling ใส่เลยแบบ <gasps> คือแบบเออมันทำให้ตัวหนังมันดูแบบ ดิบเถื่อนดีนะผมว่ามันดูแบบน่าสนใจอ่ะ
ซีเนียสวยโหดล่องหน ถึงจะเป็นผู้หญิง แต่อย่าประมาทพลังของเธอเป็นอันขาด เพราะเธอสามารถควบคุมน้ำให้กลายเป็นสุดยอดอาวุธได้อย่างใจนึก
เอออีเจนี่อีเจนี่ผมเฉยๆอีเจนี่ผมเฉยๆ skill น่าสนใจ
อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นน้ำเพื่อเข้าสู่สภาวะล่องหน
แวบหายไปแล้วโอ้โหเดินตากฝนปุ๊บหายเลย
เมื่ออยู่ในน้ำ ไม่มีอะไรจะหยุดเธอได้ และยอดคนพลังหิน
อีกหนึ่งตัวครับแลตัวนี้เนี่ยผมเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอาวุธเขาครบเครื่องดีอะมาแนวแบบผู้มีพลังพิเศษอะนึกออกว่าแบบว่าคุมหินคุม เรียกว่าไงอะคุมธาตุได้ว่างั้นเถอะ
พลังของแลนั้นอยู่ในระดับเหนือมนุษย์เขาสามารถควบคุมทุกอย่างที่เป็นหินและดิน
ง้อดูดิ อย่างเฟี้ยวอะ ซีจีนี่แบบเนี้ยบอะ
รวมไปถึงภูเขาทั้งลูกได้อย่างอิสระ
บับ
แลมาพร้อมอาวุธประจำตัวอย่างสายฟ้าพิฆาต
นี่อาวุธพี่แกโคตรเฟี้ยว
สายหินพลังไฟฟ้าที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างไร้รูปแบบ ตั้งแต่อาวุธโจมตีไปจนถึงโล่หินทรงพลัง
เป็นโลกก็ได้ ครบเครื่อง
ข่านเพชร
ตัวนี้เลยฮะ โคตรพีค คาน พี่แกแบบทำให้แว็บแรกของคำว่าภาพพจน์ของซูเปอร์ฮีโร่ที่ผมรู้จัก
ฆาตความเร็วแสง
หายไปเลย
ข่านถนัดศิลปะการต่อสู้ทุกรูปแบบมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวอย่างดาบจันเสียว
อืม แบบ พี่แกตัดขาดขาดขาด อืม
เมื่อไหร่ที่ข่านเข้าสู่โหมดฌานความเร็วของเขาจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเขาสามารถเคลื่อนที่ปลิดชีวิตศัตรูได้โดยที่ทุกอย่างแทบจะหยุดนิ่งพลังของเขาน่ากลัวเทียบเท่ายมทูตเพราะมีแต่คนตายเท่านั้นที่จะได้มองเห็น
เอาแล้ว ดูดูวับ ซึบ รถยังขาด อือหือ อือหือ อืม แว็บแรกที่ผมเห็น character ตัวนี้รู้สึกว่าแบบ ฮะ นี่นักฆ่าหรือซูเปอร์ฮีโร่ แล้วแบบดูแล้วแบบ เฮ้อ มันเป็นการรวมทีมของทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบว่าแบบดิบๆเถื่อนๆมาอยู่ด้วยกันในทีมแล้วแบบ เออ มันทำให้หนังเรื่องนี้มันดูน่าสนใจสำหรับผมไปเลยนะ
เพื่อปกป้องโลกจากมหาวายร้ายสี่ซูเปอร์ฮีโร่จึงต้องพร้อมรวมพลังในนาม การ์เดี้ยน เตรียมตัวให้พร้อมสู่มิติใหม่แห่งจักรวาลฮีโร่ที่โลกไม่เคยเห็น
These people are our only hope.
GUARDIANS โคตรคน GUARDIANS ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์
อ่ะนะครับ ก็สำหรับตัวหนังนะครับ มันจะมา เข้าไทยฉายจริงก็ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เองนะครับผม แต่ถ้าว่านะครับกิจกรรมที่เราจะทำการแจกตัวหนังนะครับจำนวน ยี่สิบ ที่นั่งนี้นะฮะเราจะแจกอ่า ในรอบพิเศษนะครับ ก็คือจะได้ดูในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก่อนฉายจริงนะครับ ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์สุขุมวิทเอกมัยนะครับผมจำนวน ยี่สิบ ที่นั่งเวลา สองทุ่มนะครับผมการร่วมกิจกรรมก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่อ่าคอมเมนต์เหตุผลที่อยากไปนะครับ พร้อมแจ้งชื่อจริงนามสกุลในคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ไม่ว่าผมจะเอาคลิปไปปล่อยใน YouTube หรือจะแชร์ใน Facebook นะครับ ก็ใต้คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ใน YouTube คอมเมนต์ Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับอ่าเพื่อที่จะไปรับตัวหนังที่โรงภาพยนตร์นะครับ ที่หน้าโรงนะครับอ่าขออย่างเดียวนะขออย่างเดียวเลย ขอคนที่แบบว่าไปได้จริงๆนะครับ อารมณ์แบบว่าอยู่เชียงใหม่อยากร่วมกิจกรรมคอมเมนต์มาปุ๊บแล้วดันเป็นผู้โชคดีแต่ถึงเวลาไปหน้าโรงแล้วแบบว่าไปไม่ได้ไม่ได้ไปไม่เอานะครับ ขอคนที่แบบว่าเออว่างแล้วไปได้จริงๆอยากจะไปจริงๆนะครับ ก็ตั๋วฟรี ยี่สิบ ที่นั่งนะครับ ไปรับกันที่หน้าโรงภาพยนตร์นะครับผมหนังฉายสองทุ่มนะครับ ก็ไปก่อนสักทุ่มหนึ่งทุ่มอ่าไปสักหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ไปลงทะเบียนนะครับ เอาไอ้ตัวบัตรประชาชนนะครับที่ ตามชื่อของคนที่ได้รับรางวัลนะครับ ซึ่งผมจะประกาศ จะประกาศคนที่ได้เนี่ยในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมประกาศที่ไหนนะครับจะประกาศที่ ตัวคอมเมนต์เลยนะครับ ใครที่ร่วมกิจกรรมก็คอยคอยมากดติดตามติดตามเอาไว้แล้วก็ไป refresh คอมเมนต์ดูคอมเมนต์ดูนะครับ ผมจะโพสต์ว่าจะผู้โชคดี ยี่สิบ คนมีชื่อจริงอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ ส่วน ยี่สิบ คนที่ได้นะครับ ก็ไปถึงหน้าโรงหนังก็ใช้บัตรประชาชนนะครับ ยืนยันแล้วก็เอาตัวหนังเออว่างั้นเถอะนะครับ สำหรับ กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับผม มีคำถามอื่นๆอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะแจ้งในคอมเมนต์นะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฮะ ก็อยากจะฝากหนังเรื่องนี้เอาไว้ ผมดูแล้วไปแน่นอนครับ แต่คงจะเป็นวันหลังในช่วงนี้โหคิวผมเต็ม ถ้าอนาคตมีกิจกรรมแบบนี้อีกก็อาจจะว่าอาจจะได้ไปดูด้วยกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ลาไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ บาย